ถ้าขึ้นมุกดาหารจะพากินซุปหน่อไม้ใส่หมูยอนะครับผม หน่อไม้วันนี้เป็นหน่อไม้ถุงนะครับ ก็เอาหน่อไม้มาริ้วๆ เป็นเส้นนะครับ แล้วก็เอาไปต้มนะฮะจนจืด ล้างน้ำนะครับ แล้วก็เอามาลงหม้ออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เติมใบยะนางคั้นลงไปนะครับ เพื่อที่จะให้หน่อไม้จืดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นซุปหน่อไม้ใส่หมูยอนะครับ ซุปนะครับ ไม่ใช่ซูปนะครับผม ก็เมื่อต้มน้ำยานางค่อนข้างจะเหือดแห้งแล้วก็เติมนะครับ หมูยอหั่นลงไปนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าคนให้หมูยอสุกอีกครั้งหนึ่ง ก็พร้อมที่จะเอามาลงครกนะครับ ทั้งเส้นหน่อไม้ที่ต้มจืดพร้อมกับหมูยอหั่นนะครับ ลงครกนะครับ ทำง่ายๆ ซุปก็ธรรมดาธรรมดาพื้นๆ นะครับ ก็พริกป่นลงไปให้ความเผ็ดนะครับ ข้าวคั่วอย่าลืมนะครับ สำหรับซุปหน่อไม้ครับผม ผงอูมามินะครับ น้ำปลาสักเล็กน้อย แล้วก็เพิ่มความนัวด้วยน้ำปลาปรุงรสนะครับผม เพิ่มความเปรี้ยวมะนาวคั้นสิครับผม เพิ่มความหอมด้วยหอมแดงซอยนะครับ ผักชีฝรั่งซอย แล้วก็ต้นหอมซอย คลุกเคล้าแล้วก็ลงครกไปเลยนะครับ วันนี้เพิ่มความหอมอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราจะใส่งาคั่วลงไปนะครับ เพิ่มความหอม เพิ่มความอร่อย เพิ่มความมัน เสร็จแล้วก็คลุกเคล้านะครับ ให้เข้ารสทุกสิ่งทุกอย่างที่ลงไปในครก คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็บอกแล้วครับ ทำง่ายๆ ทำง่ายๆ <laughs> เอาครกมาหลอกนะครับ วันนี้ไม่ได้ตำนะครับ จริงๆ ก็จะใช้สากกระเบือเนี่ยตำตำคลุกเคล้า วันนี้ก็จะใช้ทัพพีคลุกเคล้าเอาดีกว่านะครับ เพื่อความสะดวกนะครับผม คลุกเคล้าจนเข้ารสเข้าชาติทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ตักเสิร์ฟลงบนจานนะครับ สำหรับซุปหน่อไม้ใส่หมูยอวันนี้ครับผม คงคุ้นเคยรู้จักกันนะครับ สำหรับรสชาติของอาหารจานนี้ครับผม เผ็ดแซ่บตามแบบฉบับซุปนะครับ ไม่ใช่ซูปนะครับ เอาข้าวเหนียวมาเลย หรือจะเป็นข้าวสวยก็ได้นะครับ กับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ได้ โรยงาคั่วอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับซุปหน่อไม้ใส่หมูยอ พร้อมกับงาคั่วโรยลงไปนะครับ พร้อมจะรับประทานแล้วนะครับ สำหรับซุปหน่อไม้ใส่หมูยอนะครับผม รสชาติเผ็ดแซ่บ ซุปหน่อไม้ใส่หมูยอ คงจะแซ่บๆ มาชิมเลย เผ็ดแซ่บ แซ่บ